สวัสดีค่ะชาวข่าวสดมูเตลูอาจารย์ชัญญาราชินีไพ่จิตสัมผัสนะคะวันนี้ชัญญาใช้ไพ่โดยไพ่ไม่เคยโกหกและไม่เคยเอาใจใครมาดูดวงให้กับทั้ง สิบสอง ปีนักษัตรชวดฉลูขาลเถาะมะโรงมะเส็งมะเมียมะแมวอกระกาจอกุลว่าการงานการเงินความรักสุขภาพจะเป็นอย่างไรประจำวันที่ สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นี้ค่ะ เรื่องการงานช่วงนี้คุณระมัดระวังเรื่องเอกสารสัญญาคดีความตัวบทกฎหมายมีผู้ใหญ่เพ่งเล็งคุณอยู่นะคะช่วงนี้จะทำอะไรคุณก็จะรู้สึกอึดอัดเพราะคุณเป็นคนที่มีความคิดต่างจากคนอื่นก็เรียกว่าเป็นตัวของตัวเองสูงค่ะการเงินเสียเงินจ่ายเข้าปุ๊บจ่ายปั๊บแล้วระมัดระวังนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้างด้วยความรักจะมีคนเซ็กซี่เข้ามาแต่ระวังรักซ้อนต้องเช็คดีๆค่ะสุขภาพปวดหัวไมเกรนความดันค่ะ ช่วงนี้ผู้ใหญ่รักและเมตตานะคะจะมีผู้หญิงขาวทวมเข้ามาช่วยงานของคุณด้วยคุณจะได้รับตำแหน่งหน้าที่อะไรใหม่ๆค่ะเรื่องการเงินมีเกณฑ์ได้ไปร่วมงานบุญค่ะและคำอธิษฐานของคุณจะส่งผลค่ะเรื่องความรักมีผู้ใหญ่จับมัดจับวางหรือแนะนำคนให้นะคะอาจจะเป็นพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้และเรื่องบูมแมลงหมายถึงทำอะไรไว้ผลจะกลับมาเร็วๆนี้สุขภาพระวังหัวร้อนหมายความว่าฉุนเฉียวง่ายค่ะ งานผู้เจรจาติดต่อโบรกเกอร์นายหน้าเซลล์ประชาสัมพันธ์ดีมากเลยนะคะแม้ช่วงนี้รู้สึกเบื่อเบื่อเหนื่อยๆเซ็งๆแล้วก็ติดขี้เกียจนิดนึงอยากพักผ่อนเรื่องการเงินเสียเงินให้กับผู้ใหญ่หรือเรื่องสุขภาพผู้ใหญ่คนในบ้านค่ะเปิดกระเป๋ามามีความเครียดเลยนะคะช่วงนี้จ่ายเยอะจ่ายหนักความรักคุณเป็นคนที่รักเขาแต่รักใครชวนทำบุญเดี๋ยวความรักจะดีขึ้นสุขภาพเจ็บคอร้อนในปวดฟันค่ะ ช่วงนี้งานทุกอย่างไปในทิศทางที่ดีงานที่คุณทำจะสนับสนุนส่งเสริมหรือให้คุณมีชื่อเสียงมากกว่าเดิมค่ะและเป็นงานใหญ่ที่คุณเหนื่อยมามากพอสมควรก่อนหน้านี้แล้วการเงินระมัดระวังเสียเงินให้กับคนอื่นมากกว่าให้กับตัวเองนะคะส่วนใหญ่เรื่องสุขภาพตัวเองด้วยระวังเรื่องล้มล้มทั้งยืนอันนี้ก็ต้องระมัดระวังการจ่ายความรักแฮปปี้มีความสุขจะได้เจอคนถูกตาถูกใจสุขภาพปวดหลังค่ะ เรื่องการงานช่วงนี้เกี่ยวข้องกับการเซ็นเอกสารสัญญาหรือเหนื่อยหน่อยนะคะแต่ได้ดีผู้ใหญ่สนับสนุนค่ะเรื่องการเงินคุณมีเกณฑ์ได้ไปทำบุญหรือเสียเงินกับการเดินทางท่องเที่ยวหรือไปต่างชาติต่างถิ่นค่ะแต่ขอความช่วยเหลือจากใครเรื่องเงินไม่ได้ต้องหาเองจ่ายเองใช้เองเหนื่อยเองเลยความรักเหนื่อยหน่อยนะคะข้ามน้ำข้ามทะเลหรือแบกรับภาระต่างๆแต่มีการเซ็นเอกสารสัญญาบางอย่างค่ะสุขภาพข้างนอกดูแข็งแรงแต่ข้างในอาจจะไม่แข็งแรงตามที่เป็นค่ะ ช่วงนี้เหนื่อยเครียดระมัดระวังเรื่องอารมณ์กับคนรอบข้างนะคะอาจจะเจอมนุษย์ลุงมนุษย์ป้าแต่สุดท้ายก็จะปรับความเข้าใจกันได้การเงินช่วงนี้ตึงมากๆเลยเข้าปุ๊บจ่ายปั๊บหรือว่าจ่ายให้กับคนอื่นมากกว่าให้กับตัวเองค่ะระวังการทะเลาะเรื่องเงินเงินทองทองด้วยแต่ความรักคุณได้เจอเจอคนที่ถูกตาถูกใจสมหวังในรักมีความสุขมากๆนะคะช่วงนี้คนโสดก็ได้เจอเจอคนปิ๊งปังค่ะสุขภาพนอนไม่ค่อยหลับค่ะ เรื่องการงานจะมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นวิธีแก้เคล็ดเลยนะคะคุณจะต้องสวยหล่อแต่งหน้าแต่งตัวให้ดีเข้าไว้ค่ะและเรื่องการเงินส่วนใหญ่จะมีเงินกลับมาจากการออนไลน์หรือเสียเงินซื้อโทรศัพท์เครื่องใช้ไฟฟ้าคอมพิวเตอร์หรืออะไรบางอย่างแต่คุณกลับรู้สึกดีค่ะการเงินดีขึ้นนะคะความรักจากกันไปจะมีการวนกลับมาหรือคิดถึงแฟนเก่าคนเก่าวนกลับมาได้สุขภาพช่วงนี้ระมัดระวังการลื่นหรือดื่มน้ำน้อยจนเกินไปค่ะ เรื่องการงานแบกรับภาระตัวเองเพื่อผู้อื่นเหนื่อยแต่คุณมักจะได้อะไรที่เป็นอันดับสองเช่น present ครั้งแรกจะยังไม่ได้จะได้เป็นครั้งที่สองแล้วดีอยากได้บ้านหลังนี้แต่มีอีกหลังที่ดีกว่าหรือดีเทียบเท่าค่ะจะได้เป็นอันดับสองนะคะการเงินจ่ายเยอะจ่ายหนักมีเกณฑ์ได้มรดกตกเบิกเงินประกันเงินชดเชยค่ะความรักใครเกี่ยวข้องเรื่องแท้งอย่าลืมไปทำบุญความรักยังไม่ค่อยสมหวังหรือได้เจอเจอพ่อแม่แม่ไม้อันนั้นถือว่าแก้เคล็ดค่ะสุขภาพปวดตาตาพร่าตามัวค่ะ เรื่องการงานช่วงนี้งานเกี่ยวกับการต่อเติมก่อสร้างไปในทิศทางที่ดีแต่คุณจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเช่นกันนะคะและเรื่องการเงินการเงินจ่ายเยอะจ่ายหนักส่วนใหญ่เกี่ยวกับการเดินทางค่ะและมีเกณฑ์ต่อเติมก่อสร้างบ้านหรือซ่อมรถซ่อมอะไรบางอย่างความรักคิดถึงแต่เรื่องราวคนเก่าๆฝังใจแต่คนเก่าๆคุณมีเกณฑ์ได้เจอเจอคนต่างชาติต่างถิ่นต่างจังหวัดแดนไกลค่ะสุขภาพปวดบริเวณข้อต่อคอบ่าไหล่เจ็บคอและสำหรับใครที่อยากมีลูกมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ได้ด้วยค่ะ เรื่องการงานช่วงนี้ผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะคะแม้บางครั้งจะน้อยใจผู้ใหญ่บ้างมีอะไรให้คุยกันตรงๆเลยนะคะการเงินเข้าปุ๊บจ่ายปั๊บเสียเงินเกี่ยวข้องกับเรื่องซ่อมรถซ่อมบ้านหรือเกี่ยวกับสุขภาพตัวเองค่ะเกี่ยวกับเรื่องของความดันด้วยนอนไม่ค่อยพอความรักรักพี่เสียดายน้องคาราคาซังเป็นช่วงเวลาที่ลังเลมีเสน่ห์กับเพศเดียวกันและเพศตรงข้ามสุขภาพช่วงนี้ขาเข่าระมัดระวังด้วยค่ะ เรื่องการงานช่วงนี้เป็นช่วงนาทีทองอยากจะลงทุนอะไรคุณต้องรีบเลยนะคะแล้วก็ทำการตลาดดีๆซื้อขายอะไรก็คล่องตัวด้วยแรงบุญที่คุณทำเรื่องการเงินจะมีคนเข้ามาหรือช่วยเหลือจะเป็นคนรอบข้างนี่แหละค่ะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีที่คนรู้จักและเรื่องความรักไม่ค่อยจูจีสะกิดเราต้องสนองอย่าสะบัดนะคะความรักยังไม่ค่อยหวานแต่ก็อยู่ด้วยกันได้แต่หมั่นดูแลเรื่องนี้แล้วจะดีค่ะสุขภาพมีเกณฑ์ตั้งครรภ์หรือมีบริวารลูกน้องเข้ามาใหม่ๆแข็งแรงปลอดภัยดีค่ะ งานเกี่ยวข้องกับอาหารการกินเครื่องดื่มงานบริการทุกชนิดดีเซลล์ พี อาร์ ประชาสัมพันธ์โบรกเกอร์นายหน้าคนกลางดีแต่ช่วงนี้ผู้ใหญ่ดุลูกน้องดื้อนะคะและงานท่องเที่ยวก็ดีเช่นกันการเงินเสียเงินกับการท่องเที่ยวหรือการกินใช้จ่ายช่วงนี้ฟุ่มเฟือยหน่อยแต่คุณก็คล่องหมุนเงินได้ความรักมีเกณฑ์ได้เจอเจอจากเพื่อนคนรู้จักแนะนำหรือคนไกลต่างชาติต่างถิ่นต่างจังหวัดได้เลยหรือเจอกันในระหว่างการเดินทางสุขภาพช่วงนี้ปวดบริเวณข้อต่อคอบ่าไหล่ค่ะสำหรับใครที่อยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพนะคะชัญญาเปิดคอร์สสอนไพ่ชุดนี้ชัญญาสอนสำหรับใครที่ยังไม่เคยได้เรียนพลาดไม่ได้เลยนะคะเป็นไพ่ชุดทำดีสมหวังค่ะเพราะว่าสอนไม่บ่อยเลยนะคะชุดนี้มีหนึ่งร้อยใบนะคะสมัครได้ค่ะสอนแบบละเอียดไม่มีกั๊กมีใบประกาศนียบัตรพร้อมกับไพ่ตำราและผ้าปูไพ่ถุงใส่ไพ่และพิธีไหว้ครูที่ถูกต้องนะคะสมัครที่ ไลน์ มีแอดนำหน้า เอ เจ เอ อาร์ เอ็น ซี เอช เอ เอ็น วาย เอ ไลน์ มีแอดนำหน้าค่ะแอดอาจารย์ชัญญานะคะและถ้าใครอยากจะจองคิวดูดวงโทรจองคิวที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หก ห้า หนึ่ง ห้า เก้า หก ค่ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หก ห้า หนึ่ง ห้า เก้า หก ติดต่อทุกช่องทาง TikTok ไอ จี Facebook ที่ เอ เจ เอ อาร์ เอ็น ซี เอช เอ เอ็น วาย เอ หรือเพจอาจารย์ชัญญาไพ่จิตสัมผัสค่ะและสำหรับใครอยากจะได้ไพ่ The Key ไพ่ Soulmate ไปศึกษาเองก็ได้นะคะแต่ถ้าอยากจะละเอียดเลยมาเรียนที่ห้องทุกอย่างละเอียดเป๊ะสอนแบบไม่มีกั๊กวันเสาร์ทฤษฎีวันอาทิตย์ปฏิบัติวันจันทร์เริ่มเปิดร้านเลยยังได้เลยนะคะสมัครที่ ไลน์ at เอ เจ เอ อาร์ เอ็น ซี เอช เอ เอ็น วาย เอ ต้องการผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นแผ่นมงคลชีวิตพระพิฆเนศพระตรีมูรติพระปู่ชีวกนะคะแล้วก็พระแม่นางกวักไฉสิงเอียะติดคริสตัลสวารอฟสกี้เรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพใส่กระเป๋าสตางค์หรือโทรศัพท์มือถือสนใจเข้าไปที่ ไลน์ at เอ เจ เอ อาร์ เอ็น ซี เอช เอ เอ็น วาย เอ อันละสามเก้าเก้าซื้อสามแถมหนึ่งเหลืออันละสองเก้าเก้าค่ะวันนี้ชัญญาลาไปแล้วพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ